สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน รังสรรค์โลกยั่งยืนด้วยนวัตกรรมสีเขียว
ลง วันนี้ยา พุท ยกอกอัพ เลี้ยว เอา ตามระเบียบ ครับ
มอบของ
ได้ยินเสียงไหมคะ ก็มาวันนี้ก็ขอมาให้กำลังใจนะคะทุกคนที่อยู่ที่นี่นะคะก็ทราบว่าก็ต้องมาประจำที่นี่นะคะห่างไกลจากครอบครัวด้วยนะคะก็ต้องขอบคุณที่เสียสละนะคะทั้งทุ่มเทแรงกายแรงใจนะคะอย่างที่รู้ว่าทหารก็คือ รั้วของชาติอยู่แล้วนะคะที่ปกป้องให้ยังเกิด
คนไทยครับ ก็คนไทยกันไม่ต่าง
ไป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  กระผมพันเอกเมธีคำเด็กครับพุทธคุณกรมทหารพราน2อรัญประเทศครับ
มาพูดอะไรนะ
ผู้ว่าเชิญเลยครับ
จะไปด้านข้าง
ด้านหลังนะครับ
แล้วก็ถนนด้านหน้าเนี่ยที่คือถนนที่เป็น ลำดับที่6ครับเป็นถนนเส้นหลักที่เรียบแนวชายแดน ด้านหน้าไปก็ประมาณแค่5 เมตร นั่นแหละครับ ครับ ที่เปิดหน่อยเปิดหน่อยครับ ครับ
หลัง บนดีกว่ามั้ง ขึ้นไปข้างบน
ได้ครับพี่
แต่มันก็อันนี้
ท่านครับเชิญครับ ท่านนายกยืนรบกวนข้างบนได้ไหม
รบกวน ด้านบนเข้าด้านใน
นะแป๊บนึงไม่ต้อง
ขออนุญาตนะครับ
นะ ครับ โอเคครับ
ขยับเลยครับ
ขยับเลยขอโทษครับ ได้ไหม หมุนเวียนกัน
เพื่อนกันเข้าไปค่ะปีเดียวกัน ที่อยู่
ขอบคุณนะครับ ทางนี้ครับท่านนายกครับทางนี้หน่อยครับ ทางนี้หน่อยครับท่านทางนี้หน่อยครับ สามจุดไป
ไปเลยก็ได้ไปกันเลยครับ ท่านนายกเลยที่เลยครับมอบเลยครับ ท่านนายกกล่าว
ไม่ติด
สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้ก็ขอมา
ครับ
ไม่มีเสียง
ไม่กี่ขึ้นแล้วนี่
ใช่ ไม่เป็นไรหรอกเราได้ยินข้างหลังได้ยินเสียงไหมคะ ก็มาวันนี้ก็ขอมาให้กำลังใจนะคะทุกคนที่อยู่ที่นี่นะคะก็ทราบว่าก็ต้องมาประจำที่นี่นะคะห่างไกลจากครอบครัวด้วยนะคะก็ต้องขอบคุณที่เสียสละนะคะทั้ง ทุ่มเทแรงกายแรงใจนะคะอย่างที่รู้ว่าทหารก็คือ รั้วของชาติอยู่แล้วนะคะที่ปกป้องให้ยังเกิดความสันติภาพทุกท่านอยู่ใกล้จุดขนาดนี้เนี่ยต้องใช้ทั้งความอดทนอดกลั้นนะคะมีสิ่งยั่วยุมีอะไรมากมายแต่ก็ยัง รักษาความสงบสุขนี้ไว้ได้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านจากใจแล้วก็ขอบคุณ ฝากความขอบคุณจากพี่น้องประชาชน มาให้ทุกท่านด้วยนะคะก็ขอให้กำลังใจนะคะ มีความอดทนอดกลั้นมีความ ราบรื่นในการทำงานต่อไปแล้วก็มีอะไรก็ตามที่รัฐบาลนะคะตัวดิฉันเองสามารถ ให้ความสนับสนุนเพิ่มเติมได้เนี่ย ต้องบอกกันมาเลยนะคะเพื่อที่จะดูแลซึ่งกันและกันท่านดูแลพี่น้องประชาชนรัฐบาลก็มีหน้าที่ดูแลทุกท่านต่อนะคะก็ไม่ลืมแน่นอนว่าจะต้องดูแลเรื่องของ ชีวิตความเป็นอยู่แล้วก็สวัสดิการของทหารด้วยนะคะนี่คือสิ่งสำคัญก็ขอวันนี้ขอมาให้กำลังใจทุกท่านนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณในความทุ่มเทมากๆอีกครั้งก็ดีใจที่ได้มาเจอกับทุกท่านในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
กำลังพล เอา ลงหน้าลง วนิยาพุท ยกอกอัพ เลี้ยว เอา ระเบียบ ครับ
มอบของมอบของ
ท่านรัฐมนตรีช่วยเชิญนี่ครับ กำลังพล เอา
ถ่ายรูปถ่ายรูปหนึ่ง
มาเชิญ
ให้กำลังใจนะ เดี๋ยว เมย์หลบนี่หลบหน่อย
ค่ะอันนี้หลบมา
ขอนายกอีกกล่องได้ไหม
ได้อ๋อนี่ไงนี่ ค่ะ
ยกครับ
เดี๋ยวปลากระป๋อง พี่ไหม
ครับ
ที่สื่อเท่านั้นนะครับ
ดีเลยดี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 
ถอยอีกไหมครับถอยไหม
นะ โอเค สวยครับสวย
มองกล้องครับผม
จ้ะจ้ะ
ไปเลยเสร็จแล้วไปเลยค่ะไปเลยไปเลย
โอเคครับ
ร้อยไหมครับ
ไปเลยค่ะรีบขึ้นรถรีบขึ้น พี่หมดยัง
ครับขอบคุณครับ